ในที่สุดผมก็ได้เป็นเจ้าของ F1 จากคลิปที่แล้วที่เราเนี่ยไปเดินดูแบบรถคนอื่นที่มาขับแบบมาอวดมาโชว์ไง แต่คลิปนี้เนี่ยในที่สุดผมก็ได้เป็นเจ้าของสักทีกับ F1 ที่มีราคาถึง 350 บาท แต่บอกไว้ก่อนว่ารถคันนี้ผมไม่ได้ซื้อมาเองนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมได้พูดไว้กับน้องๆทุกคนว่าถ้าใครมีรถก็ส่งมาให้พี่หน่อยนะครับผมในแฟนเพจมีน้องส่งมาให้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับผมแต่ผมสามารถรับได้แค่คันเดียว ต้องขอบคุณน้องมากๆเลยนะครับที่แบบอุตส่าห์ใจดีส่งรถมาให้พี่ได้มารีวิวกันในครั้งนี้นะครับ ก็น้องเขาให้มา 2 คันนะครับผมเป็น F1 คันหนึ่งแล้วก็มี R32 อีกคันหนึ่งไหนว่า R32 เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เลื่อนหานี่ไง เป็น R32 อีกคันหนึ่งขอบคุณน้องจริง ๆ เลยนะครับผมนะ ผมไม่รู้ว่าเอ่ยชื่อน้องได้หรือเปล่าแต่ขอไม่เอ่ยก่อนละกันนะฮะวันนี้ก็จะมารีวิวเป็น F1 ก่อนครับผมไม่ได้จะมารีวิวเจ้า R32 นะเพราะว่าเอาคลิปละคันก็พอแล้วนะครับผม เราจะมาดูกันครับว่ารถ F1 เนี่ยสามารถแต่งอะไรได้บ้าง แต่รู้สึกว่าดูจากคอมเมนต์ก่อนๆแบบคลิปก่อนๆเนี่ยน้องบอกว่ามันแต่งอะไรไม่ได้เลยนะครับผมคือแต่งได้แค่ลายอย่างเดียวเนี่ยแล้วก็ลายที่แต่งอยู่ในขณะนี้คือเป็นลายที่น้องเขาแต่งมาแล้วก็ส่งมาให้ผมเลย ก็ถือว่าสวยใช้ได้นะ เป็นลายรถแข่ง Red Bull นะครับผม F1 สปอนเซอร์ Red Bull อะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของ การอัพเกียร์อะไรไม่มีเลยนี่หว่าไม่มีเลยนะครับ มีแค่การจูนเกียร์นะครับผมสำหรับแรงม้ารถคันนี้จะอยู่ที่ 700 แรงม้า เดี๋ยวนะ รอบ 15,000 รอบ โอ้โห รอบโคตรสูง เออ ใช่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  แล้วก็แรง torque อยู่ที่ 600 นิวตันเมตร ก็ถือว่าแรงใช้ได้ แต่ผมยังไม่ได้เอาไปลองวิ่งเลยนะ ตั้งแต่แบบน้องเขาให้ผมมา ผมยังไม่ได้เอาไปลองวิ่งเลย เดี๋ยวเราจะไปวิ่งพร้อมๆกันเลยทุกคนว่ารถคันนี้เนี่ยจะวิ่งได้แรงสักแค่ไหน ในส่วนของ gearbox ก็ยังไม่ได้จูนอะไรเลย เออชิบหายแล้วยังไม่ได้จูนเลยจะมาลองวิ่งดูซะละ มันจะวิ่งได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาไปลองวิ่งก่อน ถ้ามันวิ่งไม่ดียังไงเดี๋ยวเราค่อยมาจูนกันทีหลังก็แล้วกัน อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเซตจูนที่น้องเขาให้มาด้วยหรือเปล่านะ หรืออาจจะเป็นเซตจูนที่มันแบบเป็นดั้งเดิมจากโรงงานอยู่ก็เป็นได้ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆ แล้วเราจะกดเข้ามาที่ในส่วนของการแต่งรถนะฮะ ในการแต่งรถครับผม ผมไม่รู้ว่าเปลี่ยนล้อได้หรือเปล่าเนี่ยลองคลิกดูซิปึ๊บ เปลี่ยนล้อไม่ได้ครับ ปรับขนาดล้อล่ะ ปรับขนาดก็ไม่ได้ ใส่ลายยางได้ไหม ใส่ลายยางก็ไม่ได้ครับ ผมทำอะไรไม่ได้เลย เรียกได้ว่าซื้อมาในราคา 350 บาทนี่คือ ทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างเดียวนะครับ นอกจากการ จูนเกียร์เท่านั้นนะครับผมในส่วนของ F1 คันนี้ นะ เปลี่ยนอะไรก็ไม่ได้ เปลี่ยนยางก็ไม่ได้ด้วย โอ้โห ถ้าเปลี่ยนอะไรได้นิดหน่อยมันจะเท่กว่านี้นะ แต่ก็ว่านะมันก็เป็น F1 นะมันไม่ควรจะมีอะไรที่แต่งได้อยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยลองเอาไปวิ่งในด่านไฮเวย์นะครับ ทางตรงครับผมว่ารถเนี่ยจะวิ่งได้เร็วแรงสักแค่ไหนสำหรับเจ้ารถคันนี้ แล้วก็จะพาทุกคนเอาไปจอดอวดแบบว่าคนในเกมสักนิดอะไรแบบนี้นะครับผมว่า โอ้โหแบบนี้โอ้โหเรามี F1 แล้วนะเนี่ยเมื่อก่อนนี่คือเราไปเดินดูรถคนอื่นใช่ไหมแต่รอบนี้ครับเราเป็นเจ้าของแล้วขอเอาไปจอดโชว์สักหน่อยละกันนะครับผมหลังจากที่เราเอาไปลองเสร็จแล้วโอเคครับแล้วเราจะเข้าไปในด่านไฮเวย์เลยละกันไม่รู้ว่าเสียงรถในเกมดังสักแค่ไหนนะถ้ามันเบาไปก็ต้องขอโทษด้วยนะ สามารถเปิดไฟฉุกเฉินได้ด้วยเหรอ มันไม่น่าจะได้นะมันไม่มีไฟฉุกเฉินเนี่ยมันเป็นรถแข่งสนาม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวไอ้ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ใส่เกียร์ได้นะ เป็น F1 ใส่เกียร์แบบ manual ได้ครับ <laughs> โอ้มันไม่มี shifter นะฮะมันก็เหมือน shifter นะแต่ปกติเราเล่นแล้วก็ให้มันใส่เกียร์เองแล้วอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย ออกตัว นี่โอ้โหแลมโบได้อายเลย โอ้โอ้โอ้ อุ้ยเหยียบคันเร่งไม่ได้เลยเหรอจะฟรีอย่างเดียว โอ้โหนี่ก็ F1 ไม่คือรอบมันจัดมากเว้ยแต่ไม่รู้ว่ารอบปลายมันจัดสักแค่ไหน เดี๋ยวเราไปเริ่มวิ่งมาจากฝั่งโน้นกันดีกว่าทุกคน โอ้ยรอบต้นคือจัดมากครับรอบ 15,000 คิดตัวเอาแล้วกันนะ F1 นี่มีนะทุกคนมีในด่านแบบแทบทุกด่านแต่คือมีน้อยมากครับมีคนเล่นน้อยมากฮะ เดี๋ยวเราจะมาดันโลพร้อมกันกับเขาฮะนี่เอาวะ F1 ว่ะเท่กว่าเพื่อนอ้าวหายไป2ครับ เดี๋ยวแค่แลมโบ ว่าไงเพื่อน แลมโบต้องจัดละ โอ้โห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  ออกตัวอืดมากเว้ย แต่รอบปลายนี่อาจจะจัดได้เดี๋ยวต้องหันกล้องดีๆก่อน นึกถึงสมัยตอนเล่นเกมตลับเลยเห็น F1 แบบเนี้ย ใครที่ทันเกมตลับในแบบช่วงที่แบบยังไม่มีคอมพิวเตอร์นะหรืออาจจะมีแล้วก็เป็นได้แต่ถ้าใครที่ทันช่วงนั้นนะคือแบบเป็นอะไรที่แบบสนุกมากเว้ย เกมขับ F1 ในเกมตลับอ่ะ มันสนุกจริงๆนะแบบ พอมาดูแบบมุมมองแบบนี้มันทำให้ชวนนึกถึงภาพบรรยากาศแบบนั้นมากเลย ตอนนี้ก็ทำความเร็วไปที่ 400 เดี๋ยวนะตอนนี้เกียร์อะไร500เกียร์6มันน่าจะมีแค่7เกียร์หรือเปล่า เอ้ยวิ่งแค่500จริงดิ หรือเป็นที่เซ็ตจูนผมหรือเปล่าวะ แป๊บนึงเดี๋ยว F1 เปิดสูตรดิฟ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ยแรงเหมือนกันนะ มันวิ่งแค่500เองเหรอ เดี๋ยวนะ ใช่เหรอทุกคน ทำไมผมเห็นน้องมาคอมเมนต์ในคลิปก่อนบอกว่าแต่ละคนนี่วิ่งได้600 700แต่ทำไมผมวิ่งได้แค่นี้เองวะ มันเป็นเพราะเซตจูน อาจจะเป็นเพราะเซตจูนก็เป็นได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เนี่ยอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเราจะแข่งกับรถคันนี้ดูซิว่าจะสู้ได้ไหม อันนี้อะไร R32 R34 โอ้โหสู้ R34 ไม่ได้ <laughs> นี่เปิดสูตรดิฟครับโอ้โหโคตรแรงรอบมาแล้วรอบมาแล้วเริ่มแซงแล้วครับโอ้โหเริ่มแซงแล้วเอาน้ำมันจะหมดเป็นไง เฮ้ยมันวิ่ง400แต่ทำไมมันรู้สึกว่ามันเร็วจังเลย ผมคิดไปเองหรือเปล่าวะ ตอนนี้รอบไป500แล้วครับ มาดูกันครับผมว่า จะขึ้นไป600 700หรือเปล่า ใครมีเซตจูนดีๆแนะนำผมมาได้นะครับทิ้งลิงก์ไว้ที่ description เอาไม่ใช่ดิคอมเมนต์ลิงก์ไว้ได้ด้านล่างได้เลยนะฮะพูดลิ้นพันกันนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับเพราะว่าผมก็เซตจูนเองไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับทุกคนก็ ทิ้งลิงก์แบบว่าสอน จูน F1 อะไรแบบเนี้ย ทิ้งไว้ให้ผมหน่อย หุย R34 รอบปลายแบบเมื่อกี้ โอเคครับ ก็วิ่งยังไม่ถึง600เลยอาจจะเป็นเพราะว่าเซตจูนของผมละมั้ง สงสัยต้องไปเซตมาใหม่ครับเพราะว่าการออกตัวเนี่ยทุกคนดูดีๆครับการออกตัว ปกติเร่งเนี่ยมันต้องแบบฟูดไปเลยนะ แต่อันนี้คือดูทุกคนดู มันจะค่อยๆออกไปครับ นี่พอมาถึงอีกจุดหนึ่งแล้วมันถึงจะแบบว่าพุ่ง ไอ R34 คันนั้นมันไม่ยอมเว้ย R34 มันไม่ยอมเว้ย มันจะแข่งกับผม โอ้ยวิ่ง300 400ล้อยังฟรีอีก โอ้โหโอ้โห R34 มันไม่ยอมว่ะมันไม่ยอมว่ะมันจะแข่งกับผม โอ้โห แรงเกินรถเราอ่ะแรงเกิน อุ้ยทำไมมันยังล้อฟรีอยู่เลยเนี่ยมีควันออกตลอดเลยเนี่ย เฮ้ยแต่เสียงนี่แบบอย่างเพราะเลยนะเสียง F1 เลยเนี่ย600ไป600ถ้าเปลี่ยนเกียร์ปุ๊บเนี่ย600แน่นอน น่าจะเป็นเพราะว่าเซตจูนของผมมันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ละมั้ง600แล้วครับ แม่กว่าจะ600ได้ นะคอมเมนต์เกียร์คอมเมนต์ไอ้สูตรจูนเกียร์มาให้ผมหน่อยทุกคนผมจะได้แบบว่าเอาสูตรจูนดีๆมาใช้หน่อย มาเดี๋ยวขอเอาไปจอดโชว์หน่อยทุกคน คลิปนี้ผมยังไม่จูนนะยังไม่จูนใหม่นะ โอ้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 มันแรง <laughs> มันแรงแล้วล้อมันฟรี โอ้โอ้ R35 บอกโอ้โหรถอะไรวะน่ะ เดี๋ยวลายอะไรวะน่ะ โอ้โห อุ้ยเหยียบคันเร่งทีแล้วล้อจะฟรีอย่างเดียวเลยเป็นเพราะว่าผมเปิดเซตจูนอันนี้ไว้หรือเปล่า อ๋อขับหลัง ปรับเป็นขับ4ถึงไม่ฟรี GTR หาแลก F1 โอ้โหเดี๋ยวนะ GTR ยังมาหาแลก F1 อ่ะถือว่าไม่ธรรมดานะเนี่ย โอ้ยเท่ซะเหลือเกิน นี่ เออฮะ โอ้โหโคตรเท่ครับทุกคน นี่ขอมาจอดโชว์สักหน่อยนะเอา ไงไง เฮ้ยมันพากันไปไหนวะนะเดี๋ยวไปเป็นแก๊งเลยเฮ้ยออกทริปหรือเปล่าเฮ้ยถ้าออกทริปนี่ไปด้วยไปด้วยไป ออกทริปกัน ผมว่าไม่ได้ออกทริปหรอกผมว่าเขาไปแข่งกันทางตรงหรือเปล่า เฮ้ยไปออกทริปไปออกทริปครับมีคนไปออกทริปเราต้องตามไป แหม เฮ้ยทำอะไรกันน่ะ นี่มาออกทริปโอ้นี่มันทริปรถกระบะนี่หว่า <laughs> มีเราแปลกอยู่คันเดียว อ๋อ F1 ครับ F1 350 บาทอย่าแลกกันเลยครับเสียดายเงินเออจริงใช่ซื้อมาตั้งแพงมาหาแลกกันได้ง่ายนะ <laughs> ฮ่าเสือกอ้าวชิบหายแล้ว อันนี้คือมาทำอะไรกันครับในแก๊งกระบะเนี่ยอันนี้ผมมาผิดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ผมมาผิดที่หรือเปล่า โอ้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  <laughs> ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเรากลับไปที่เดิมของเราดีกว่า เขามาทำอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ย2 คัน 3 คันเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ตลาดกันครับ เราจะไปหาดู รถ F1 คันอื่นครับผมเผื่อจะได้แบบเห็นลายใหม่เห็นลายสวยๆ เดี๋ยวเอากล้องออกอีกเอากล้องออกอีก ประมาณนี้ เอามาจอดโชว์สักหน่อย F1 ผมว่าต้องมีคนมาขโมยแน่เลยว่ะ โอเค ล็อกไว้ มีน้องมาคอมเมนต์ถามบอกว่าพี่ มัน อะไรเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะบอกว่าอะไรนะ อะไรนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะรถผมไม่ได้ล็อกรถผมไม่ได้ล็อกเว้ยเดี๋ยวมีคนขโมย โอ้อันนี้เราล็อกไว้แล้วนี่หว่า รถเราตอนนี้สภาพคือแบบ เต็มไปด้วยฝุ่นฮะ F1 นึกว่าไปแข่งออฟโรดมา แต่ผมต้องเอาไปเข้าร้านแบบอู่ล้างรถก่อนร้าน car wash อันนี้คือทำไมรถผมมันมาอยู่ไกลจังวะเดี๋ยวนะใครมันขโมยรถผมมาเมื่อกี้ผมยืนคุยกับน้องคนหนึ่งอยู่นะครับ มีคนมาขโมยรถผมมาทิ้งไว้ที่แบบกลางทะเลทรายเฉย โอเค มีแต่คนอยากได้ F1 เว้ย ไม่แปลกใจเลยที่แบบ มันจะแพงขนาดนี้ โอเค อันนี้ร้านซ่อม อันนี้ร้านล้างรถ โอเค โอเค เรียบร้อยครับ สวยๆเอามันสวยๆสะอาดสะอาดเรียบร้อย โอ้ย F1 ชนกัน เฮ้ยทำไมรอบต้นมันจัดจังเลย ทำไมรู้สึกว่ามันแหลกจังเลยแถวเนี้ยถ้าเราจะมาจอดแบบนี้ผมว่าไม่ work กว่าทุกคนผมมีอะไรทำแล้วผมจะลองเอา F1 ครับผมมาวิ่งแท็กซี่ดู มาดูซิว่า F1 คันนี้จะวิ่งแท็กซี่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวนะเอา F1 มาวิ่งแท็กซี่มันก็แปลกๆอยู่นะโอเค swap ครับ swap มีแอปแท็กซี่ครับจากนั้นเราก็กดเลือก location ได้เลยว่าเราจะวิ่งไปที่ไหนอันนี้ระยะทางเท่าไหร่เนี่ย ฮะ200 กิโลภายใน3 นาที เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมดูตรงแผนที่ก่อนว่ามันไกลสักแค่ไหน อ๋อไม่ไกลมากไม่ไกลมากตรงนี้ตรงนี้ โอเคมา จับเวลาแล้ว เฮ้ยมันมีจุด checkpoint เลยทำไมมันนับเวลาแค่นี้ โอเคโอเค มุมกล้องเฮ้ยมุมกล้อง เดี๋ยวไม่ทันเวลา เดี๋ยว40 วินะครับ อันนี้คือผมลองวิ่งแท็กซี่ดู ดูเป็นไง F1 แท็กซี่ <laughs> อ๋อมันต้องมารับคนก่อน โอเคครับแท็กซี่มาแล้ว <laughs> ขึ้นมาสิ ขึ้นมา เนี่ยผมไปจอดแล้ว <laughs> แท็กซี่มาดิมาดิมาดิ มาแล้วเอ้าทำไมเขาไม่ขึ้นมาผมว่ามันไม่ได้ป่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใครมันตามผมมาวะ <laughs> มันวิ่งแท็กซี่ไม่ได้โอ้ยมันเพราะว่ามันนั่งไม่ได้ เดี๋ยวถ้าหมดเวลาหมดมันจะเป็นยังไงเอ้าหายไป ไม่ได้แบบโอ้ผมก็นึกว่า F1 มันสามารถเอามาวิ่งแท็กซี่ได้ปะโถผมรู้แล้วทุกคนว่าจะเอา F1 ไปวิ่งแบบไหนดีคือ F1 เนี่ยมันไม่ใช่รถที่แข่งทางตรงใช่ไหม มันเป็นรถที่แบบต้องใช้แบบเทคนิคการเข้าโค้งแบบขั้นเทพอะไรแบบนี้คือมันเป็นรถที่เข้าโค้งดี ดังนั้นผมจะพาทุกคนเอารถ F1 ไปวิ่งที่ด่านนี้ครับ ไหนวะ ด่าน นี่ด่านมันจะมีสนามแข่งอยู่มันจะมีสนามแข่งเหมือนพวกทางรถแข่ง circuit อะไรแบบนี้ F1 เนี่ยมันจะเข้าโค้งดีหรือเปล่านี่ตรงนี้เลย เดี๋ยวมันจะมีทั้งสนาม drag แล้วก็สนาม circuit ทางไหนนะทางเข้าอยู่ตรงไหน จำไม่ได้ว่ะทางเข้าอยู่ตรงไหนวะ แป๊บหนึ่งสักครู่หนึ่งนะทุกคนผมขอหาทางเข้าไปก่อน อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว นี่ ตรงนี้เลยตรงนี้เลย ตรงนั้นมันคืออะไรเขียวๆปั๊มน้ำมันหรือว่าอะไร ใช่ นี่ตรงนี้เนี่ย นี่ <laughs> F1 มันต้องมาวิ่งทางแบบนี้ โอ้ เฮ้ย ทำเป็นเล่นนะเข้าโค้งดีนะ เฮ้ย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  เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยแล้วใครมันตามผมมาวะ <laughs> จะไปแข่งกับ F1 ผมเหรอ อุ้ย เฮ้ยเข้าโค้งดีเข้าโค้งดี มันไม่ดิฟครับมันไม่ดิฟฮะ ผมว่ามีตอนนี้มีคนขับตามหลังผมอยู่อะ หรือว่าผมคิดไปเองวะ เฮ้ยเข้าท่าเข้าท่า เฮ้ยเดี๋ยวหาคนมาแข่งสนามนี้เป็นยังไง หาคนมาแข่งสนามนี้ดีกว่า เฮ้ย <laughs> มันมีคนตามผมมา <laughs> มันมีคนตามผมมันมีคนตามผม โอเค อันนี้คือผมมาลองวิ่งสนามแบบที่มันเป็นทางโค้งเฉยๆนะ <laughs> มันมีน้องตามผมมาป่ะ โอเคทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็ พอแบบว่าเป็นน้ำจิ้มนิดๆหน่อยๆพอแล้วนะครับทุกคนก็ลองเอา F1 มาขับให้ทุกคนได้ดูกันเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรรอชมก็ได้เลยทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วเพราะว่าคลิปหน้า ผมจะมารีวิวเจ้ารถ R32 คันนี้ครับ คันนี้นี่น่าจะทำอะไรได้หลายอย่างครับน่าจะแต่งลายแต่งเครื่องแต่งล้อแต่งอะไรได้ทุกอย่างเหมือนรถปกติไม่น่าจะเหมือน F1 ที่แต่งอะไรไม่ได้เลย เดี๋ยวไว้รอดูคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะเพียงพอไว้เท่านี้ก่อนนะครับทุกคนนะโอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ